ตำแล้วก็แกงอะไรบ้างนะ
อันไหน
สวัส
ผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาว
ผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวครับอันยังมีไก่นะหน่อไม้ปะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ไก่
แกงหน่อไม้
โอ้โหไป
แกเอง
เดี๋ยวเข้าไปกันเลย
แกงเขียวหวานแล้วก็ส้มตำ
นี่
รอนะคุณนาย
แกงเขียวหวานฝีมือน้องปอน
โอ้
มันไม่ใช่แกงหวานนะ
ฮะมันคืออะไรเหรอ
มันคือผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาว
ผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาว
แต่น้ำมันเยอะไปหน่อยมันเลยดูเหมือนแกง
อ๋อ
เก่งเถอะ
ค่อยก็ตกใจเนาะ
สรุปมันคือ
เอาเป็นว่า ผัดพริกแกง
อืม
นะเป็นผัดพริกแกงเนาะ
เราก็มี
ทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับทุกท่าน
มีปลาแห้ง มีจิ้งหรีด มีปิ้ง
นะมีจิ้งหรีดนะ
นี่ข้าวใครเลย
จะเอาค่ะ
ไปตัด
เจ้าใคร
เอายัง
พี่ปุ้ยเอาให้พี่บ่าวหน่อยข้าวเจ้า
เครื่องนั้น
โอ้ปอนมีใจ
อีกจานหนึ่งค่ะ
โอ้ปอน
อีกจานหนึ่งนะ
มีใจมากเลย
ไม่อยากพูดกับพี่บ่าวเลย
นึกว่าจะเอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่อยก็มีเนี่ยค่อยห่อมาจากบ้าน
ไม่กินมีข้าวที่บ้านเขามีอยู่
นี่อะไรเนี่ย
มีข้าวกิน
ไปเลย
พี่บ่าวจิ้งหรีด
เอิร์ธขยับเข้าไปหาพี่บ่าวเลย
ต้องมาแล้ว
อย่ามาล้อข้างผมนะ
สุดเกิดการเกิดศึก
อันนี้เราไม่ดีนี่
ข้าวแล้ว
โอ้
ของใครค่ะของพี่ปุ้ยกับพี่เอก
ใครตำเนี่ย
อันนั้น
น้องปอน
เอาออกเลย
ปลาตำเนาะ
จ้า
กินอะไรจะยัง
เอาจิโปมจิโปม
ถ้ายังอยากมีชีวิต
จิโปมคั่วเมื่อคืนนี่
ค่อยก็อิ่มตามไทย
เออ
โอ้จีร่อก็มี
นี่
ที่รอลาวเลย
แต่คืนนู่นน่ะนะ รู้อะไรเปล่านี่รู้จืดหมดแล้วเปล่า
เรียบร้อยแล้วเขานั่งตรงไหนดี
ผมจิ้มดูอยู่เมื่อ
คนนั่งข้างล่างบอก
วานนี่นะ
เออ
เอาสิ
โอ้เพิ่ม
พี่อาจจะพูด
อร่อย รังเธอไว้
น่าตัวมากเลยจีร่อ
ตัวไหน
ไม่รู้ตัวไหนผมกินไปแล้วตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวนัวไหมนี่
ไม่รู้
ได้ ครับ ทานข้าวครับทานข้าวครับ FC ทุกท่านโอ้ยกล้องใครจะเห็นแต่หลังผมหรือเปล่าไม่รู้
เห็นแต่หัว อันนี้พวกเดียวกันมากับมึง
ฮะ
พี่เก่งไหมสรุป
เพื่อลูกเท้าแล้วใต้แล้ว
ใช่
ห่างคนไม่ได้
ร้อนว่ะ
ลูกชายร้อนอยู่
ร้อนเหรอ
เออ จะเปิดพัดลมให้หน่อย
ไม่หาพัดลมแล้ว
พัดลม
มาไหม
ต้องข้างหลังนู่นน่ะ
เหรอ
เพราะว่ามันอ้าวแล้ว
ก็พออยู่อยู่ กินข้าวตอน9 โมงกว่าๆนะ
ยังไม่หิวนะ
กินแล้วก็ออกมาไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ แต่ก็กินอ่ะ
ตอนหิวค่อยกินจ้า
นี่ต้องกิน เพื่อความอยู่รอด
กินก่อน
เออเออ เออ
เนาะ
เออ
กินแล้ว
โอ้
มันจะตกน้ำหรือเปล่านะ
ไปเลย
กลัวม้าไปเยี่ยวแล้วเจรกาตกน้ำนะ
เฮ้ยมาเลย
คือแล้ว
ไปเนี้ย
เอาแล้ว
ทานข้าวด้วยกันนะฮะทุกท่าน โอ้ลืมกดมุมกว้าง นี่
ติดตามตะไคร้เมื่อกี้นี่นึง
เออ
บอก เจ้านะ
สองคน
กินดิ
ทีเดียวเลย
ฮะ แซ่บเมื่อเลยปะ
ใช่
เอ้า
แชมป์ไม่ได้มาด้วย
มันไม่มาบ่
ยังห้อง
ข้าวข้าวหรอ
ห้องบ่ ห้องอยู่บ้าน
มันบอกเอาบ่
อยู่คนเดียว
มันไปดูโทรศัพท์
ตอนสมัยที่พูดกันอยู่คนเดียว
ก็จะถามอยู่น้องแชมป์กลับบ้านเราบอก อยู่นะพี่
มากับคืนนะ วันนี้
มันก็อยู่คนเดียวไหม
อร่อยเลยตามมา อร่อย
ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรมาไว้
ไม่ใช่เท่าไหร่
ไม่ค่อยหิว
ไม่อยู่เท่าไหร่จะหมดตัวมากเลย
พอแล้ว
จิ้ม
กินมากเลย ไม่เราจะไม่อยากตัดเลยตัดมันมือไป จากกลางเนี่ย ก็ กินก่อนเดี๋ยวหาว่าเราจะดำ
พี่ว่าผ่านนะโอเคนะ
ไม่
อร่อยอยู่
จริงๆน้ำมันจะไม่เยอะขนาด
อร่อยอยู่
ใส่กะทิหมดกล่องเลยไง
ไหน
ได้
ไหน
มันไม่เป็นมือน้องปอนะ
นี่เหรอ โอ๊ย
อย่าพูด
ฮะแล้วผมไม่พูดดีกว่า ผมอยู่เฉยๆดีกว่าจะได้ไม่เจ็บตัว
มันแค่ข้างเทิงนะที่บ่าวบอก
อย่าพาเยอะ
อันนี้หนูเคยลองทำครั้งหนึ่งตอนอยู่ห้อง แล้วมันจะเป็น ที่แกงสีแดงๆอ่ะ
อืม เดี๋ยวไปไหน
ก็จะสีคนละแบบ
สวยไหม
สวยสวยแบบที่หนู
กินข้าวมาก
เขาเลย
ปอก็ไม่
เอาไปเลย
เยอะเจียวค่ะ
เออ
ได้ยังหัน เจียเมียง ได้เจียบ้อง เปิดหมอ
ขยับได้นะแค่ขีดอ่ะ
กินเยอะเลย
ก็เที่ยงนี้
เหรอ
นี่เพิ่งออกทำงานเที่ยงเลยเหรอ
เชื่อมเด็กอย่างเดียวกินเขาเที่ยง
วันนั้นเอาอะไร
น้องเบียร์เอาไป13 บาท
ร้องเพลงเพราะจังเลย มันหิวหรือเปล่านะ
ข้ามมาไม่ได้กิน
กดไว้เลย ตกน้
อย่าร้อง
โอ้กินข้าวประเทศแบบนี้ก็เป็นตา อายุมันยืนอยู่ อยากข้าว
อย่าร้องเยอะเดี๋ยวมาให้กินอาหารหมา
ร้องทำไมเนี่ยฮะ
หิวข้าวมันเลยร้อง
โอเคครับผมครับ
เกี่ยว
ข้าวไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
นี่เจ้าดูก้อยนี่ไม่ได้ยุบเลยนี่ข้าวนี่
เดี๋ยว
คำเดียว
เดี๋ยวมันโตไปสาวแล้วเดี๋ยว
ใช่ค่ะนะ หูจะคองไหม